พร้อมจะลุยละมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่ เพื่อนๆรู้จักประโยคสุดคลาสสิกประโยคนี้ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆรู้จักแปลว่าไม่เด็กแล้วนะครับ <laughs> ใช่แล้วครับประโยคนี้มันมาจากเกมยอดฮิตตลอดกาล Counter Strike นั่นเองวู้ 555 Infinity แล้วผมจะมาพูดถึง Counter Strike ทำไมครับ เกมมันเก่าโบราณโบราณแล้วใช่ไหมครับ สมัยนี้มันต้อง PUBG Free Fire Call of Duty Valorant ใช่ไหมล่ะ อันนั้นน่ะมันสำหรับเด็กรุ่นใหม่ครับถ้าเกิดเป็นวัยเก่ายุค 80 90 แบบผมเนี่ย ต้อง Counter ครับ เลิกเรียนปุ๊บมีอยู่2เกมเท่านั้นครับ ไม่ Winning ก็ Counter ครับใช่ไหม โอ้ยพูดแล้วความทรงจำสมัยอดีตย้อนกลับขึ้นมาเลยครับอ่ะที่วันนี้ผมต้องพูดถึงเกม Counter Strike นี่นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีข่าวดีครับ เกม Counter Strike เปิดให้เล่นออนไลน์ได้แบบเต็มรูปแบบจริง ๆ แล้วครับวู้ฮู้วู้วู้เย้ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเก่าแล้วไม่ใช่เหรอเหมือนคุณว่าผมก็เคยรีวิวไปแล้วหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหมมันเปิดมานานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วใช่ไหมครับก็คือตอนแรกอะมันเปิดก็จริงแต่ว่ามันอาจจะยังคุณภาพไม่ดีเท่าไหร่เกมกระตุกมั่งเล่นไม่ได้มั่งคนนู้นเข้าได้เข้าไม่ได้อะไรแบบมั่วไปหมดเลยครับแต่ตอนนี้เขาแก้ไขปัญหาแบบ perfect 100%เต็มแล้วครับเราสามารถเล่นเกม Counter Strike ได้แบบเต็มข้อเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนปกติเลยครับ สุดยอดครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้ครับผมเพิ่งเจอเพจที่เขาแชร์กันนะครับนี่ขึ้นหน้านี้นะครับปึ้มนี่ครับเพจ Comcraft ครับเห็นไหมครับเขาเขียนว่าเล่นฟรีผ่านเว็บไม่ต้องติดตั้ง แค่กดเข้าเกมก็เล่นกับเพื่อนได้เลยครับอัปเดตใหม่หมดเลยครับจะเป็นแผนที่ปรับกราฟิกแก้ปัญหาและทั้งหมดเลยครับเจอคนไทยเพียบด้วยเขาบอก ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเข้าที่ลิงก์ cs-online.club นะครับเดี๋ยวผมให้ย้ำอีกทีไว้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้แน่นอนครับผมพูดมาขนาดนี้แล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกม Counter Strike กันครับ ย้อนความหลังสักหน่อยนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยจำการควบคุมไม่ได้แล้วด้วยนะครับไปชินเล่น Call of Duty ซะเยอะนะครับอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะยังเล่นได้หรือว่ากากไงบ้างไม่รู้ครับไม่เป็นไรเราไม่ได้เข้าไปโชว์เทพครับเข้าไปลองเล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับมาถ้าพร้อมแล้วเราไปดูครับไปเล่น Counter Strike กันดีกว่า yes มาครับนี่ก็คือเพจที่ผมเจอมานะครับเพจ Comcraft นะครับโอ้โหชื่อเทพมากครับเป็นชื่อที่ตั้งได้เรียบง่ายและเข้าใจได้ดีนะครับว่าเป็นเพจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับพูดง่ายๆครับนี่ครับเขาแชร์นะครับ Counter-Strike 1.6 ออนไลน์เล่นฟรีผ่านเว็บได้เลยไม่ต้องติดตั้งครับเห็นไหมครับเขาก็อธิบายทั้งหมดเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยมันแก้ปัญหาและพัฒนาเกมได้ดีขึ้นมากครับตอนนี้สามารถเล่นได้อย่างไร้ปัญหาแล้วครับสุดติ่งครับอันนี้ชอบมากครับที่สำคัญเขาบอกว่าในหน้า setting นะครับเราสามารถเลือก Player Model Weapon Model Sound ได้ตามภาคที่เราต้องการเลยครับเช่นเอาภาค 1.6 Classic Zero Source หรือ Go ได้หมดเลยเฮ้ยหูขนาดนั้นเลยครับเนี่ยเขาให้ลิงก์มาด้วยนะครับตรงนี้ผมให้เพื่อนๆไว้ที่ใต้วิดีโอด้วยนะครับถ้าอยากเล่นกดเข้าไปเล่นพร้อมกันนะเดี๋ยวนี้เลยก็ได้นะครับมาเรามาดูครับว่าเข้าไปในเว็บไซต์แล้วจะเป็นยังไงนะครับปุ๊บ เข้าไปนี่ครับก็จะเป็นแบบหน้าแบบโอ้โหอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยครับมันเยอะมากไปหมดเลยใช่ไหมครับอันดับแรกครับนี่ครับตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะที่เป็นเขาเขียนว่า country ตรงนี้ที่ผมวงอยู่นะครับ country นี่นะตรงเนี้ยเขาแนะนำนะครับว่าให้เลือกเป็นเอเชียอย่างเดียวครับเพราะถ้าเกิดเลือกเป็นหลายๆประเทศด้วยบางทีมันจะมีแบบความ lag กันนะความแบบอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยมันจะ lag กันนะครับเขาแนะนำว่าให้เลือกแค่เอเชียอย่างเดียวนะครับแล้วก็กดเอเชียตอนแรกมันจะแบบติ๊กถูกหมดอย่างเงี้ยครับให้เราติ๊กออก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 ให้หมดนะติ๊กออกเฉพาะเอเชียอย่างเดียวแล้วก็กด save ตรงนี้นะครับปึ๊บ พอ save ทีนึงแล้วเราก็ refresh ด้านล่างนี้ได้ครับนี่ตรงนี้เรา refresh ครับปุ๊บพอ refresh นี้ก็จะดูห้องมีภาษาไทยป่ะดูที่ เอ้ยมีภาษาไทยด้วยโอ้ดีภาษาไทยเพื่อนๆจะได้เข้าใจกัน มาแล้วมันมีการตั้งค่าตรงไหนอ่ะเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถตั้งค่าเลือกตัวละครนี่ด้านซ้ายนี่อ๋อนี่ครับเล่นในเบราว์เซอร์ร้านขายของซื้อโกของพรีเมียม forum เข้าเซิร์ฟเวอร์ตั้งค่าเราตั้งค่าดูก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บมันจะช้าๆนิดนึงครับเนี่ยตั้งชื่อได้นะครับทั้งสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนอยากจะตั้งชื่อนะครับก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับแต่เหมือนอย่างผมไม่ได้คิดจะตั้งชื่ออะไรก็ไม่เป็นไรครับก็เล่นไปได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ตั้งความละเอียดหน้าจอได้ด้วยนะครับเอาแบบเท่าหน้าจอผมเลย1920 1080นะครับอันนี้ไปตั้งค่าแต่ละคนไปปรับตั้งได้เองเลยครับแล้วแต่ครับก็มีความไวของเมาส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ครับปรับเลือกได้ผมจะได้ผมใช้เมาส์แบบต่ำมาก 1.5 ประมาณนี้ก็ได้พอโอเคแล้วก็เลือกสีอะไรคือเหมือนเคาน์เตอร์ปกติเลยอะถ้าเคยเล่นจะพอเข้าใจนะครับถ้าใครไม่เคยเล่นก็ลองมาปรับดูก่อนได้นะครับเนี่ยด้านล่างนี่ครับมันคือเซิร์ฟเวอร์ครับคือเราก็เลือกได้เลยนะเราสามารถเลือกเข้าตรงนี้เลยสไลด์ดูอันไหนที่มันยังว่างอยู่ครับมันต้องว่างมันถึงเข้าเล่นได้นะครับเลือกด่านได้ด่านอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับถ้าเอาเป็นด่านแบบ untitled ล็อกหมดเลยถ้ามีตัวหน้ารูปบล็อกเนี่ยคือไม่ได้เข้าไม่ได้เต็ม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 แล้วก็จะมีด้านหลังแบบทักษะผู้เล่นนะครับน่าจะแบบว่าเฮ้ยอยู่ในระดับไหนแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตรงนี้เขาวัดเกณฑ์อะไรยังไงเหมือนกันนะผมก็เพิ่งลองเล่นได้ครั้งเดียวก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยนะครับเหมือนอย่างตรงนี้อันนี้อินเดีย2ว่างอยู่ถ้าผมเข้าไปได้ไหมเนี่ยลองดูนะว่าผมกดเข้าไปเล่นได้ไหมปั๊บ เฮ้ยเข้าได้เลยเหรอแค่นี้เลยเหรอ ได้เลยครับนี่ครับเขาจะมีปุ่มบังคับบอกอยู่นะครับว่าเฮ้ยปุ่มไหนเป็นอะไรนะครับแล้วบอกว่าในการดาวน์โหลดครั้งแรกเนี่ยจะนานหน่อยนะครับถ้าเพื่อนๆเพิ่งเคยเข้ามาเล่นครั้งแรกนะใช้เวลานานพอสมควรนะครับอ้าวเซิร์ฟเวอร์เต็ม <laughs> กลับไปใหม่ครับแสดงว่าต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ว่างๆหน่อยอันแรกอิตาลีเหรออุ้ยอิตาลีด่านมันใหญ่อะพวกนี้ถ้าด่านเล็กๆอะสนุกนะครับอุ้ยมีด่านแบงคอกอ๋อไม่ใช่เขา untitled เป็นแบงคอกเฮ้ยเข้าเลยเฮ้ยงี้แปลว่าคนไทยแน่นอนครับชื่อว่าแบงคอกงี้มาได้เจอคนไทยครับเยี่ยมเร็วซี่เร็วซี่โหลดเร็วๆหน่อยตื่นเต้น ปึ๊บโอ้นี่เลยจริงครับมีเลือกตำรวจเลือกโจรได้ครับ ผมก็เลือกตำรวจแล้วกันปึ๊บปั๊บเอากดไงอ่ะ อ้าวกลายเป็นโจรเลยอ๋อมันแบบไม่เต็มมั้งอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยลืมซื้อปืนใช่โอ้โหไม่ใช่ เกมอื่นอ้าวไม่มีตังค์อีกมีอยู่800 บาทปุ๊บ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 โดนตายเลยอะไรเนี่ยเฮ้ยจะเร็วอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวให้ตั้งหลักก่อนไม่ได้ครับโอ้โหแต่อย่างว่าแหละมันมีเรา4ตัวใช่ไหมเรา4เขาเรา3เขา4เดี๋ยวดูเลขข้างบนนี่4เท่ากันแล้วมีซื้อปืนได้ครับ3 2ปืนนี่ครับปืนโปรดนี่ มี2 จำไม่ได้ละโอโอโอสอง เอ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนเพื่อนยิงมั่วยิงมั่ว อะไรของผมเนี่ย ตียิงมั่วยิงมั่วยิงมั่วมองไม่เห็นนะมันระเบิดควันนะครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เคาน์เตอร์นี่เขาจะเทพนะครับถ้าเรากระโดดยิงได้นะ ไหนฮึบ อยู่ไหนโอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอ้ย นี่ผมยิงปะเนี่ยนี่ผมหรือใครยิงไม่น่าใช่ผมนะแต่คนอื่นยิงนะเดี๋ยวผมเราดูสกอร์ไงได้บ้าง หนึ่งยังไม่ได้เลย อีเอ้ยนี่ผมได้ปะเนี่ยผมหรือใครยิง เออใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโหเพื่อนแย่งอุตส่าห์ค้าง <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้เฮ้ยผมลืมแล้วอ่ะมันต้องซื้อกระสุนใช่ว่าทำไมมันไม่โหลดแล้วก็มีระเบิดใช่ไหมเราปาระเบิดไปเลยวิว ปาระเบิดไปซะปาระเบิด เกมนี้ดีหน่อยที่ว่าเราสามารถซื้ออาวุธได้เองนะครับไม่ได้เหมือนพวก PUBG Free Fire อยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ เอาสุนหมด นี่เนี่ยพวก sniper ต้องวิ่งต้องซ้ายขวายิงเฮ้ยสุนหมด เฮ้ยสุนหมด เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วแต้มแรกเอ้ยคะแนนสองตัวโอ้เย้ เอาจริงนะที่เราเจอไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ปกติเวลาเจอเก่งนะผมไม่ได้เข้ายิงเมื่อกี้หรอกผมตายไปนานแล้ว เวลาแต่ก่อนเล่นในร้านเงี้ยเจอคนที่ร้านเนี่ยโอ้โห โหดโหดเยอะ มานี่ฮึบปึ๊บ ปึ๊บแหมก้มอยู่นี่ตายซะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันยิงไม่แม่นเลยอ่ะ เนี่ยยิงไม่แม่นจริงๆนะเฮ้ยทำไมผมหรือว่าผมไปชินกับการเล่นพวก Call of Duty แน่เลยอ่ะพอมาเจอนี้ทำงงเลยโอ้ย เอามาใหม่ไม่เป็นไรลองดู นี่ปาระเบิดให้มันเลยครับนักปาระเบิดฟึบ ฟึบ นี่แน่ผมยิงไหมเนี่ยผมหรือใครยิง ผมยิงไหมเนี่ย ใช่ผมยิง ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟึบฟึบ โหพลาดชอบไปกดชิปตลอดเลยอ่ะ เฮ้ยไหนอ่ะเฮ้ยโอ้โหหลบอยู่ข้างหลังนู้นโอ้โหยิงยากปืนอย่างนี้ยิงทางระยะไกลไม่ดีครับต้องเข้าใกล้อย่างเดียว ไปเข้าไปบู๊ครับ โอ้โหตายครับเรียบร้อยโอ้โหแสดงว่าตัวนี้เก่งจริงครับมาลอง4 5ลองดูครับนี่คือปืนแบบอย่างโหเลยนัดเดียวตายครับตัวนี้ ฮึบฮึบฮึบ ข้อเสียของเกมนี่คือเวลาเราจะซูมออกนะครับต้องกด2ที กดยิง2ทีออกนะครับ เอ้ย อีโอ้โหเฮ้ยตัวนี้เก่งครับนี่ผมโดนตัวนี้ยิงหลายรอบแล้วปะเนี่ยโอ้โห ยิงได้5ตาย3 <laughs> ไม่อ่อนอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่มีระบบเปิดคุยได้ไหมผมไม่แน่ใจเปิดคุยตรงไหน นี่ปาระเบิดแม่มเลย เฮ้ยยิงไม่โดนอะไรเนี่ย เอ้ยได้อ๋อ โอ้ยผมรู้สึกว่าผมความแม่นผมลดลงไปเยอะมากเลยนะครับคล้ายๆว่าแบบไม่ได้เล่นนานอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆมันมีปืนเยอะแยะนะถ้าเพื่อนๆไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าผมถนัดปืนเนี่ยมันคล่องตัวดี นี่เนี่ยเล่นปาระเบิดครับ เพื่อนด่าตายเลยนี่ถ้าเล่นที่ร้านเนี่ยนะครับผมจะปาอะไรนักหนาวะ นี่เนี่ย นี่ผมยิงมันเนี่ยโอ้โหจริงเหรอฟุกมาก อยู่ไหนอยู่ไหนซ้ายขวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ นี่เรียบร้อย <laughs> ต้องใส่บูอย่างนี้เนี่ยต้องปืนเนี่ยมันคล่องตัวครับอ่ะนั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับขึ้นที่1โอ้โหที่1 13เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันสามารถปรับตั้งค่าอะไรตรงไหนได้บ้างนะในตรงนี้เราลองไล่กันดูครับด้านบน complain โหวต player kick อ๋อเราสามารถเตะคนออกได้นะครับใช้การโหวตเอาเผื่อบางทีแบบเฮ้ยโกงหรืออะไรอย่างงี้นะครับ full screen ได้อ๋อ full screen ตรงนี้เอาเฮ้ย <laughs> ผมพอดีปรากฏขยายเต็มหน้าจอแล้วโปรแกรมอัดหน้าจอของผมมันดับไปนะครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Counter ออนไลน์นะครับคือ Counter ภาคที่เราเล่นเนี่ยเป็น Counter Strike ภาค 1.6 นะครับก็คือเป็นภาคยอดฮิตสุดแล้วแหละคือดีที่สุดแล้วในแต่ละภาคนะครับผมจริงๆ Counter เนี่ยผมตามมาตลอดตั้งแต่ภาคสมัยก่อนแต่เป็น Half-Life ด้วยซ้ำ Half-Life แล้วก็มา Counter 1.3 มั้งจะไม่เป็น 1.6 อะไรก็ลืมแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นไปผมไม่เล่นเลยนะ Counter ออนไลน์ Counter Strike Go อะไรพวกเนี้ยผมไม่ได้เล่นเลยนะซึ่งอย่างที่ผมบอกครับ 1.6 เป็นภาคยอดฮิตอันนี้เขาก็เลยจับ 1.6 เข้ามาเล่นครับเนี่ยโอ้เล่นแล้วเป็นประมาณนี้นะครับแต่มีความรู้สึกมึนหัวเล็กน้อยนะเพราะว่าคล้ายแบบภาพมัน drop ลงไหมจากที่สมัยนี้เราเล่น PUBG Free Fire Call of Duty อะภาพมันดีกว่านี้ไงอันนี้พอกลับมาเจอภาพที่เหมือนเป็นแบบพิกเซลพิกเซลเป็นตัวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็น2มิติอะมันดูมึนหัวยังไงไม่รู้นะครับอ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันหรือไม่ก็เพราะเล่นเป็นแบบมุมมอง first person view ด้วยแหละแบบว่าเห็นแต่มือกับปืนอะไรเงี้ยก็อาจจะมึนหัวได้นะครับเพราะปกติเวลาผมเล่น Call of Duty อะจะเล่นเป็น third person view ก็คือมองเห็นเป็นตัวข้างหลังเดินวิ่งอย่างนี้นะครับอ๋อแล้วก็จะมีเรื่องที่เขาบอกว่าไม่ lag นะครับอันนี้คือที่ผมเจอนะไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับมันมีอาการ lag เล็กน้อยครับเช่นพวกเวลาจบตาจะขึ้นด่านใหม่หรือบางทีสวนกับคนใกล้ๆเนี่ยมันมีความกระตุกครับมันไม่นุ่มลื่น smooth เหมือนทุกทีที่เวลาเล่นกับคอมเล่นตามร้านอย่างเงี้ยมันก็รู้สึก lag แบบกระตุกกระตุกเล็กน้อยนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นเพราะคอมพิวเตอร์เพราะอินเทอร์เน็ตหรือว่าเพราะตัวเซิร์ฟเวอร์เองนะครับอันนี้ผมไม่กล้าการันตีนะครับแต่เรื่องคอมพิวเตอร์ผมว่าหายห่วงนะคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้นะครับ Acer Nitro 5 ตัวท็อปเลย คือมันหายห่วงอ่ะ เล่น PUBG Free Fire Call of Duty นี่ไม่มีกระตุกเลยนะครับ แต่พอมาเจอเกมนี้มีแอบ lag เล็กน้อยครับ ที่เป็นไปได้ก็อาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ เพราะผมก็ใช้แบบที่บอลแบนธรรมดาไม่ใช่ใช้ตัวแพง เน็ตอาจจะไม่ได้เร็วแรงทะลุนรกนะครับ หรือไม่ก็เซิร์ฟเวอร์เลย เออ สักอย่างไงสักหนึ่งเหตุผลได้แหละนะ ส่วนตัวผมที่เจอนะการเล่นครั้งนี้นะครับ lag เล็กน้อยครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ก็คือสนุกใช้ได้เหมือนกันนะครับมันจะยิงเขาไม่ค่อยได้โดนเขาฆ่าบ่อยก็เพราะว่าผมอ่อนเองนี่แหละไม่ใช่เพราะมันกระตุกเพราะมัน lag อะไรหรอกครับ <laughs> อ่ะประมาณนั้นก็ดีนะครับน้องๆวัยรุ่นก็เก็บเอาไว้เล่นได้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเกมนะครับส่วนคนที่อายุเยอะแบบผมก็เสาร์อาทิตย์ไงหรือกลางคืนว่างๆก็เข้ามาเล่นเคาน์เตอร์ได้อ่ะคลายเครียดนะครับจากการทำงาน ถ้าจะให้สนุกครับชวนเพื่อนๆมาเล่นครับเปิดไมค์คุยกันบันเทิงแน่นอนครับรับรอง <laughs> โอ้เย่สนุก happy รู้สึกเหมือนเราได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กนะครับวัยเด็กตอนนั้นแบบเล่นสนุกมากครับถ้าเพื่อนอยากเล่นก็ลิงก์ใต้วิดีโอผมครับที่บอกหรือไม่ก็เว็บเขียนไปเลยครับ cs-online.club นะครับเข้ามาเล่นกันนะครับเขาบอกคนไทยเพียบอยากยิงหัวคนไทยเฮ้ยเข้ามาเล่นหน่อยมาเจอหน่อยตั้งได้เดี๋ยวจะตั้งให้แล้วกันนะครับว่าเป็น555 Infinity ครับถ้าเจอผมก็มายิงผมได้นะถ้าเก่งพอ พูดสวนทางกับในที่เล่นเมื่อกี้ <laughs> ขำๆครับเนี่ยแหละการเล่นเกมมาสนุกที่การบัฟกันแบบนี้แหละครับโอเคครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวอย่างแบบข่าวดีมากๆของวงการเกมนะครับที่แบบวัยรุ่นยุค 80 90 อย่างผมเนี่ยต้องดีใจแน่ๆครับถ้าเจอข่าวนี้ครับส่วนน้องๆสมัยใหม่ถ้าไม่เคยเล่นนะครับไปลองเล่นดูครับจะได้รู้ว่าคนสมัยรุ่นผมเนี่ยเขาเล่นกันยังไงเขาเล่นอะไรกันนะครับโอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจออะไรที่เขากำลังฮิตกำลังแชร์กันอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกต่อเพื่อนๆแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งที่ช่องผมไว้นะครับจะได้มีแจ้งเตือนไปบอกเพื่อนๆเวลามีวิดีโอใหม่นะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไปเด็ดหัวต่อดีกว่ามีคนไทยอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวซัดให้หมดเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับมาเลยพร้อมจะลุยแล้วมานานแล้ว <laughs> เย้